กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ iPhone12 iPhone12 Pro แข็งแรงหักงอไม่ได้ด้วยมือเปล่า ยูทูบเบอร์รายหนึ่งได้นำ iPhone12 และ iPhone12 Pro มาทดสอบหักเครื่องด้วยมือเปล่า พบว่าตัวเครื่องไม่เสียหายมีความทนทานต่อแรงหักด้วยมือได้ดีมาก iPhone12 และ iPhone12 Pro ใช้ตัวเครื่องทรงเดียวกับ iPad Pro ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่า iPad Pro ตัวเครื่องหักงอได้ และง่ายมาก สามารถหักได้ด้วยมือเปล่าจึงมีข้อสงสัยว่า iPhone12 และ iPhone12 Pro จะทนทานต่อการหักด้วยมือหรือไม่นั่นเองนะครับยูทูบเบอร์รายหนึ่งในตำนานผู้ที่เคยนำ iPhone 6 มาหักด้วยมือจนเป็นข่าวใหญ่ในช่วงนั้น ได้นำ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro มาหักด้วยมือ ผลปรากฏว่าทั้ง iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ไม่งอ สามารถทนแรงนะครับทนต่อแรงหักด้วยมือได้ โดยเฉพาะ iPhone 12 ที่สร้างเซอร์ไพรส์มาก เพราะตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ซึ่งดูเหมือนหักง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเลยนะครับ นอกจากนี้ตัวเครื่องจะแข็งแรงแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ มีนักปล่อยข่าวรายหนึ่งก็ได้ drop test ตัวเครื่อง iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ก็พบว่าทนต่อแรงกระแทกได้ดี ตัวเครื่องจะเริ่มเสียหายหลังตกจากความสูง 3 เมตรหลาย ๆ ครั้ง ซึ่ง iPhone 12 และ iPhone 12 Pro นั้นใช้ดีไซน์แบบใหม่ โดย iPhone 12 ตัวเครื่องบางกว่าเดิม 11%เล็กกว่าเดิม 15%และเบากว่าเดิม 16%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ช่วงข่าวไอทีห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ